ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา เวลา 8 โมงเช้า ทักทายพี่น้องฝั่งไทย แล้วกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรป แล้วก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ วันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ กรมการจัดหางานในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ขีดเส้นตายนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ แรงงานลาวเขมรนะครับ ที่อาศัยทำงานในประเทศไทยผิดกฎหมายเนี่ย ต้องออกนอกประเทศนะครับ เริ่มจริงจังนะครับ เนื่องจากว่าเขาพยายามที่จะแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ มาหลายครั้งนะครับ แน่นอนนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีแรงงานลาวเขมรเนี่ยจำนวนมากนะครับ คำว่าจำนวนมากเนี่ยคือยังไม่ได้รวมนะ ยังไม่ได้รวมทั้งหมดที่แรงงานที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายนะ เฉพาะที่เขาขีดเส้นตายเนี่ยคือเฉพาะแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือว่าไม่มี work permit นะครับ แต่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเนี่ยจำนวนมากนะครับ เขาบอกว่าหลายแสนคนที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน คิดดูนะครับว่าจำนวนหลายแสนคนเนี่ยนะครับ ถ้าเข้ามาออกนอกประเทศไปแล้วก็เข้ามาใหม่ ให้มันถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ในจำนวนหลายแสนคนเนี่ยนะครับ จะต้องเสียค่าธรรมเนียม จะต้องทำ work permit จะต้องทำใบอนุญาตเนี่ย คือเป็นเงินหลายล้านบาทเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ล้านนะครับ คือหลายแสนคนนะครับ ตอนนี้คือมาตรการในประเทศไทยเนี่ย เราจะเห็นมาตลอดนะครับว่าทุกๆปีนะครับ กรมการจัดหางานก็จะแจ้งตลอด แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนแรงงานลาวเขมรที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายเยอะนะครับ ทำงานเหมือนคนปกติทั่วๆไปนะครับ อาจจะบางเขตอาจจะมีการรับส่วยบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่บางเขต เจ้าหน้าที่เขาไม่สนนะครับ เขาไม่เอาเงินนะครับ เขาจับส่งอย่างเดียว แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเลือกตั้งในเขมรด้วยนะครับ เลือกตั้งผ่านไปนะครับ ฮุนเซนก็ชนะการเลือกตั้งนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็เขมรก็ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าฮุนเซนเนี่ย ก่อนที่จะมาชนะการเลือกตั้งก็บอกว่าถ้าเลือกเขาอีกนะครับ เขาจะทำให้คนเขมรเนี่ยมีอยู่มีกิน มีการมีงานทำที่ดีอยู่ในประเทศตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมาประเทศไทยนะครับ ตอนไปหาเสียงอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งในโรงงานนะครับ อันนี้คือเป็นคำพูดของฮุนเซนนะ ตอนนี้ครับคือ ถ้าในความคิดเรานะ เรามองว่าแรงงานที่เข้ามาแบบถ้ากวดขันกันจริงๆนะ ตรวจสอบกันจริงๆเนี่ยคือผมว่าเป็นล้านคนนะครับ เป็นล้านคน เพราะว่าเชื่อนะครับว่าแรงงานไม่ว่าลาวหรือเขมรที่ทำแบบผิดกฎหมาย อย่างเช่นเข้ามาแบบพาสปอร์ตเนาะ แบบ tourist เข้ามา คือพาสปอร์ตเล่มเดียวมันไปได้หมดนะครับในอาเซียนนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยก็เขาให้ตั้ง 28-29 วัน ก็เกือบเดือนหนึ่ง ก่อนจะถึง 28-29 วันต้องออกจากราชอาณาจักรไทย เขมรก็ทำแบบนั้น ทุกวันนะครับ ถ้าตำรวจจะตรวจสอบจริงๆนะ ไปตามแนวชายแดนนะครับ โดยเฉพาะชายแดนเขมร เราก็จะเห็นทุกเช้าคนจะไปต่อพาสปอร์ตที่นะครับ ออกทางจังหวัดสระแก้วนะครับ อรัญประเทศด่านเนี้ยคือเยอะมากๆนะครับ วันหนึ่งคือเอาง่ายครับ หลายร้อยคน ต่อคิวกันก่อนด่านเปิดนะครับ ตั้งแต่ตี 4 นะครับ เมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพเราก็จะเห็นเนาะนะครับ ผมก็เคยไปต่อพาสปอร์ตนะ เพราะว่าผมหลายเดือนผมต่อครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมมาแบบวีซ่าเนาะนะครับ สมัยก่อนวีซ่านักศึกษานะครับ นี่ผมเคยไปเที่ยวเขมรไง ผมถึงรู้ ไปเที่ยวเขมร ไปเที่ยวกรุงพนมเปญนะ ผมว่าคนทำไมเยอะมากเลยนะ มีแต่คนเอเชีย มีแต่คนเขมร คนลาวนะครับ เราก็เพิ่งจะรู้ว่า โอ้โหนะครับ ถึงกำหนดก่อน 28-29 วันต้องออกราชอาณาจักรไทย ออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะครับ คือจำนวนคนที่ออกไปต่อพาสปอร์ตเนี่ย ออกกลับเข้าออกเข้าออกในแต่ละวันหลายร้อยคนเนี่ย เงินมหาศาลเลยนะครับ แล้วคนที่ขับรถตู้เนี่ยครับ รายได้ก็ดีมาก เพราะทุกวันน่ะในเขตกรุงเทพมหานคร หรือทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย รถตู้เขาก็จะตระเวนไปรับตั้งแต่ตี 3 ตี 4 คือรับคนไปต่อพาสปอร์ต หัวละเท่าไหร่ หัวละ 800 หัวละ 1,000 นะครับ รถตู้ที่ขับไปเนี่ย โอ้โห บางทีก็เสี่ยงนะ รถตู้ขับเร็วมากนะครับ สายกรุงเทพอรัญนี่แหละครับ เขาจะตระเวนหารับคนตั้งแต่ตี 3 ตี 4 คือเขาจะแจ้งเลยว่าคุณจะอยู่จุดไหนจุดไหน เขาจะจดไว้ใช่ไหมนะครับ จ่ายคนละ 800 ไปกลับพร้อมกับหา คือคิวเนี่ยบางทีก็ต่อ บางทีก็ไม่ต้องต่อนะครับ คือเขาจะมาเป็นแบบว่าเป็นมัดเลยนะ พาสปอร์ตนะครับ เขาก็ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ในด่านนะครับ คนที่ไปต่อคิวบางทีก็ไม่รู้เรื่องนะ ไปต่อก็ไม่ถึงคิวสักที บางคนต่อคิวประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นก็มีนะครับ ด่านอรัญอ่ะ ทีนี้คือขบวนการนี้อ่ะนะครับ มันคล้ายๆกับว่า คือต่างคนก็ต่างได้เนาะนะครับ ต่างคนก็ต่างได้ ผมว่าถ้าผลักดันนะ ถ้าผลักดันให้แรงงานหลายแสนคนนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ที่ผิดกฎหมายเนี่ย เข้ามาทำวีซ่าทุกอย่างให้มันถูกต้อง ทำ work permit ถูกต้องเนี่ย เงินมันก็จะเข้ามาในประเทศไทยจำนวนมาก สองมา มันก็จะเป็นผลดีกับแรงงานเองอะ การที่คุณมาทำงานในประเทศไทยแบบแอบทำแบบผิดกฎหมาย ใช้แค่พาสปอร์ตเล่มเดียวไม่มี work permit คุณเข้าไม่ถึงประกันสังคม ประกันชีวิตนะครับ คุณเกิดอุบัติเหตุหน้างาน คุณจะไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือฝากถึงแรงงานลาวนะ แรงงานลาว แรงงานเขมร ส่วนคนที่มี work permit นะครับ เขามีใบอนุญาตทุกอย่างถูกต้องนะครับ เวลาเขาเจ็บ เกิดอุบัติเหตุหน้างาน เขาก็สามารถยื่นขอประกันชีวิต ประกันสุขภาพอะไรของเขาได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็มันก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าคือคนเรามันก็ไม่แน่นอนหรอก บางคนก็มักง่ายนะครับ คิดว่าโอ้ ง่ายๆ มาประเทศไทยนะครับ พาสปอร์ตเล่มเดียวนะครับ แอบทำงานไปนะครับ ก็ได้แล้ว แต่ตำรวจไปจับในหน้างาน ถ้าจับได้นี่โดนนะ เพราะกรมการจัดหางานกฎหมายไทยนะครับ กฎหมายไทยก็ถ้าพูดถึงการปรับมันก็แรงนะครับ นายจ้างที่รับแรงงานต่างด้าวนะครับ หรือว่าที่ไม่มีใบอนุญาต ไม่มี work permit เนี่ย จะถูกปรับเป็นแสนบาทเลยนะครับ ลูกจ้างเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทย ถ้าไม่มี work permit นะครับ จับได้ก็อย่างต่ำก็ 50,000 5,000 ถึง 50,000 บาทแล้ว บางคนไม่มีเงินทั้งจำทั้งปรับนะครับ ทั้งจำทั้งปรับด้วยนะ ติดคุกไม่มีเงินเนี่ย คือสังเกตนะ คนที่ถูกจับข้อหาต่างด้าวนะครับ บางทีไม่ได้ส่งกลับนะครับ หลายคนนะครับ คนลาวหลายคนถูกจับแล้วติดคุก เพราะไม่มีเงินเสียค่าปรับ บางคนติด 48 วัน บางคนเดือนหนึ่งนะครับ กว่าที่จะถึงประเทศลาวนะฮะ อันนี้คือถ้าประเทศไทยจริงจังนะ เจ้าหน้าที่กวดขันเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าจับวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1,000 คน เยอะมากๆ ไปเลยครับ แหล่งสำโรงนะครับ สำโรง สมุทรปราการ คลองเตย เอาบุกสิ เราสมมุตินะ ถ้าจริงจังนะ ตลาดโบ๊เบ๊ เอาแค่เฉพาะในเขตกรุงเทพนะครับ ย่านพระราม 3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะมากๆ ยังไงก็ไม่รอด ถ้าตำรวจไม่เอาเงินเลย ไม่รับเงินเลยนะฮะ แถวสาธุประดิษฐ์ 34 สาธุตัดใหม่นะครับ จัดไปสิ เยอะมากนะครับ นี่คือสาเหตุนะฮะ ทำไมประเทศไทยถึงจริงจังอีกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กวาดขันอีกครั้งหนึ่ง พยายามที่จะผลักดันให้แรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ยกลับประเทศให้ไวที่สุด แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับ เพราะมันหลายแสนคนเหลือเกินนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง นอนหลับฝันดีเด้อครับ สวัสดีครับ สบายดี